วันนี้นะครับเรามีชุดน้ำมารีวิวกันอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะเหมือนว่าเคยรีวิวไปแล้วนะกับ ROG Ryujin ทู เนี่ยครับแต่ว่าตัวนั้นมันเป็น สองสี่ศูนย์ นะครับ ซึ่ง ASUS เขาให้เรามาใช้ยึดเป็น test bed กับการทดสอบอุปกรณ์ต่างๆของเราไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ใช้ตัวนั้นมานานแล้วก็เลยมีความเคยชินอยู่พอสมควรนะครับ วันนี้มันก็ตัวเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นขนาด สามร้อยหกสิบ หรือว่า สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรเป็นหม้อน้ำสามตอนนั่นเองนะครับ จุดเด่นๆของตัวนี้เลยนะครับ ก็แน่นอนว่าราคานะครับเป็นระดับบน High End เพราะว่ามันมีจอ แอล ซี ดี ขนาด สามจุดห้า นิ้วบน Water Block นะครับทำให้เป็นหนึ่งในชุดน้ำปิดที่ดูอลังการที่สุดเลย เป็นยังไงเดี๋ยวแกะให้ดู เปิดออกมานะครับหลักๆแล้วนะครับ คุณก็จะเห็นคำว่า Welcome to the Republic of Gamers เป็นคำเหมือนว่ายินดีต้อนรับสู่อาณาจักรของเกมเมอร์นะฮะก็เป็นแบรนด์ของ ROG เขานั่นแหละครับ ซื้อของแพงๆมาคุณก็ต้องได้ใบ greeting ได้ใบต้อนรับที่มันดูแล้วอลังหน่อยนะครับ ถึงแม้จะเป็นกระดาษแข็งเฉยๆก็ตาม แล้วก็ภายในนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะฮะว่า กลิ่นไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้ใช้กระดาษลังรีไซเคิลมานะครับ ภายในเป็นของไฮโซเขาไม่อยากให้คุณมาได้กลิ่นเหม็นๆ ที่ไอ้พวกชุดน้ำปิดทั่วๆไปเขาให้มานะครับเขาก็เลยไม่ใช้กระดาษลังรีไซเคิลทำให้ตัวนี้ไม่เหม็นนะครับ ไม่รู้เป็นข้อดีหรือเปล่านะ เพราะว่าจริงๆไม่น่าจะสนใจแต่ผมโรคจิตไง เวลารีวิวแกะมาทีมันเจออะไรตีหน้าก็ต้องบ่นทุกครั้ง ไม่รู้เขาอาจจะดูอยู่มั้งกลัวนักรีวิวด่าก็เลยโอเคให้ของดีๆไปนะครับ แต่ว่าการจัดวาง layout เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้มาหรือเปล่านะ เพราะผมคิดว่าตัวนี้มันเคยผ่านมือชายใดคนอื่นมาก่อนแล้วนะครับ ไม่รู้ใครเหมือนกันนะอ่ะเอาเป็นว่าของรีวิวก็จะวนเวียนวนไปอย่างนี้แหละ ถ้ามีใครได้ของผมต่อไปแล้วมันเละก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับมีพัดลม สาม ตัวนะครับ และพัดลมตัวนี้ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ มันคือพัดลม Noctua Industrial พี พี ซี นะครับ คุณลองไป search ชื่อนี้ดูนะครับ แล้วไปดูนะว่าพัดลมแต่ละตัวเนี่ยราคามันเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ บอกไว้ก่อน ไอ้แบรนด์ Noctua เนี่ย Industrial พี พี ซี เนี่ยเป็นพัดลมสีดำด้วย แล้วก็คุณภาพของแบรนด์ Noctua มาด้วยนะครับ แปลว่ามันจัดเต็มนะครับ ใครที่เป็นสาย Air Cooler เนี่ยพัดลมยี่ห้อนี้คือระดับท็อปของตลาดแล้วนะครับ ซึ่งทาง ASUS เขาก็ให้มาเช่นกันนะครับ ตามราคานะครับ ตามราคาบอกไว้ก่อน ทั้งหมดก็ สาม ตัวขนาด สิบสอง เซนนะฮะ เป็นสีดำไม่มี อาร์ จี บี นะ บอกไว้ก่อน ส่วนต่อมานะครับก็จะเห็นว่า มีตัวชุดน้ำเองนะครับ ซึ่งชุดน้ำตัวนี้มันเป็น โอ อี เอ็ม โดย Asetek นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า ASUS เขาก็ค่อนข้างโปร่งใสนะว่าไม่ได้ผลิตเองนะ ให้ Asetek ทำให้นะ แต่ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งในการโฆษณาก็ได้นะครับ เพราะว่า Asetek เองเนี่ยเขาก็ทำชุดน้ำ โอ อี เอ็ม ให้แบรนด์ที่มันเป็น High End อยู่หลายแบรนด์พอสมควรนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณภาพมันก็คือ Asetek นะครับ เพียงแค่ ASUS เนี่ยอาจจะเอามาออกแบบหน้าตาใส่คำว่า ROG ใส่ฝาครอบอะไรต่างๆ ลงไปให้มันสามารถใช้กับ Armoury Crate ได้เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ายังไงชุดน้ำชุดไหนที่มันเป็นโลโก้เขียนว่า Asetek อยู่หน้ากล่องเนี่ยคุณก็รู้ไว้ก่อนเลยนะครับว่ามาตรฐานคุณภาพจะใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเห็นว่าไอ้ฝาตรงนี้ ที่มันเป็น แอล ซี ดี สามจุดห้า นิ้วเนี่ย มันสามารถถอดแยกออกมาได้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันจำเป็นจะต้องต่อเข้า ยู เอส บี ในเคสคอมคุณด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องทำงานผ่าน Armoury Crate นะครับ และก็ตรงนี้จะต้องไปเสียบเข้าตัว controller ในกล่องนะครับ ซึ่งในกล่องเองเขาก็จะมี controller ให้มาช่วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง controller ตัวนี้มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือน hub กลางในการควบคุมระบบอะไรต่างๆ ของชุดน้ำชุดนี้นะครับ เอาตรงๆนะ ผมก็แอบรำคาญตรงที่มันยุ่งยากยุบยับพอสมควรนะครับ ต้องต่ออะไรเยอะแยะไปหมด แต่ถ้าคุณอยากจะใช้พวกชุดน้ำที่มัน sync ซอฟต์แวร์ได้เนี่ย ก็จะต้องเป็นอย่างนี้อะไรครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีสายที่ต้องห้ามในยุคปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Micro ยู เอส บี เนี่ยเห็นแล้วโกรธมากเลยนะครับ ราคานี้เนี่ยมีสำคัญไหมต้องเป็น Micro ต้องเป็น Type C เนี่ยไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าคุณเสียบแค่ทีเดียว แต่ว่าความเป็น โอ ซี ดี ของผมเนี่ยที่ว่าอะไรที่มันดีเนี่ยมันต้องเป็น Type C เขากลับให้ Micro ยู เอส บี มา บางคนไม่ซีเรียสแต่ผมติไปงั้นแหละ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะทำหน้าที่จ่ายไฟให้กับตัวปั๊มและ water block เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณจะไม่ใส่ไอจอเนี้ยมันไม่ได้นะครับ คุณต้องใส่นะครับ เพื่อให้พัดลมตรงนี้มันหมุน แล้วก็ให้รอบการทำงานของปั๊มเนี่ยมันทำงานนะครับ อย่างไรก็ตามตัวนี้มีจุดเด่นหนึ่งเลยก็คือมีพัดลมตรงบริเวณนี้ช่วยระบายความร้อนให้กับตัว water block และตัวปั๊มภายในด้วย หน้าสัมผัสก็ประมาณนี้เลยนะครับ ต้องเสียบต่อกัน อันนี้จะเห็นว่ามีทองแดงอยู่นะครับ เป็นหน้าสัมผัสที่ไม่ได้เงา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเป็นหน้าสัมผัสแบบกลมๆ เพราะฉะนั้นแล้วการติดตั้งเนี่ยคุณติดตั้งด้านไหนก็ได้นะครับ ขาเองยึดเช่นเดียวกันนะครับ มีเขี้ยวให้เลือกหลายจุด เพราะฉะนั้นคุณจะติดเฉียงติดเอียงติดยังไงก็ได้นะครับ ชุดน้ำ Asetek มันจะไฮโซประมาณนี้ จะประกอบง่ายนะครับ ก็คือคุณสามารถประกอบคนเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องให้เพื่อนช่วย ไม่ต้องดูคู่มือก็ได้นะครับ เพราะว่าแบรนด์ระดับบนๆแบบนี้เขาเน้นความ user friendly ในการประกอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สายต่อมาเป็นสายถักนะครับ มีความยาวพอให้ติดข้างบนก็ได้ หรือว่าด้านหน้าเคสก็ได้นะครับ แล้วเวลาคุณหักงอเนี่ย มันก็จะไม่ได้บังทิศทางน้ำด้วยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นสายถักคุณภาพสูงกันเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนอื่นนะครับ bundle ไม่ขอให้ดูอะไรมากนะ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่basic basic ที่มากับพวกชุดน้ำเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพวกน็อต พวกสาย hub พัดลม สาย extender อาร์ จี บี แล้วก็ชุดติดตั้งอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีขา แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ให้มาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ต้องบอกนะ เพราะว่า sink บางตัวเนี่ยเขาไม่ได้มีแถมมาให้ คุณอาจจะต้องไปขอเพิ่มจาก distributor หรือว่าร้าน retailer เองนะครับ แต่ว่าตัวนี้ให้มาแล้วในกล่องเลย เดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดแต่ละส่วนกันนะครับ หม้อน้ำตัวนี้เป็นหม้อน้ำอลูนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่ได้หนักนะครับ ตามสไตล์ของพวกชุดน้ำปิดส่วนใหญ่มันก็จะเป็นหม้อน้ำอลูอยู่แล้วนะครับ ความหนาประมาณ ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรก็เป็นไซส์มาตรฐาน ถ้าเคสคุณระบุว่าสามารถติดตั้งหม้อน้ำได้ก็จะสามารถใส่ได้นะครับ เพราะเป็นขนาดมาตรฐานไม่ได้หนาปกติแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟินเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันก็ยังคงสามารถมองทะลุได้เล็กน้อยนะครับ ถือว่าไม่ได้ห่างหรือไม่ได้ถี่จนเกินไป ก็เป็นฟินมาตรฐานพวกชุดน้ำปิดทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีความ high-end มากกว่าปกติแต่อย่างใดนะครับ แต่ด้วยความที่เป็น Asetek ก็มีความน่าเชื่อถืออยู่ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ถัดมาตัวพัดลมนะครับไอ้ Noctua Industrial พี พี ซี เนี่ยมันก็เป็นพัดลมที่หน้าตาอาจจะไม่ได้ดู น่าพิสมัยอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในวงการคอม เป็นคนที่รักการ modify คอมอยู่แล้วเนี่ย คุณเห็นโลโก้นี้ทุกคนก็ต้อง ดีนะครับ เพราะว่าไอ้โลโก้นี้เป็นโลโก้ของราคาแพงนะครับ แล้วก็คุณภาพสูงนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน เวลาคุณจับเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าโครงสร้างพัดลมเนี่ยมันแน่นมากๆนะครับ แล้วก็มีไอตัวจัดทิศทางลมตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใบพัดเองนะครับแบริ่งข้างในลื่นสุดๆนะครับ อันนี้คุณหมุนแบบรู้สึกเลยว่าแทบจะไม่มีแรงต้านอะไรเลยนะครับ สามารถหมุนได้ง่าย ๆ แล้วก็นิ่งเวลาเปิดไม่มีการสั่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ต่อให้มีการสั่นก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่ามีขารองที่เป็นยางตรงนี้มารับแรงสั่นสะเทือนแล้วนะครับ และขารองเนี่ยก็ built in เข้าไปอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าพัดลมตัวนี้ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะดูธรรมดาไม่ได้ต่างกับพัดลม สี่สิบ บาทตามพวกแบร์ขายข้างถนนมากมายแต่อย่างใด แต่ว่าคุณภาพเนี่ยราคาหลักพันไล่พัดลมเนี่ยมันให้มา สาม ตัวนะครับ แต่ละตัวนะครับก็จะต่อผ่าน สี่ pin พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ และเขาก็จะมีสาย hub มานะครับ ก็คือ สาม ออก หนึ่ง คุณสามารถเชื่อมต่อพัดลม สาม ตัวไปยังสายนั้น แล้วก็เสียบเข้าช่อง ซี พี ยู fan ได้เลยนะครับ การควบคุมรอบนะครับทำได้ตั้งแต่ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพัน รอบนะครับ อันนี้ตัวเมนบอร์ดคุณจะเป็นตัวสั่งการเองเนาะ และในส่วนของ Air Pressure เนี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้าสี่ นะครับ ก็จัดว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ และ Airflow ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ซี เอฟ เอ็ม นะครับไม่ต้องอ่านสเปคนะ เพราะเป็นตัวเลขที่ยุบยับเหลือเกินนะครับ เรื่องเสียงตัวนี้ทำได้ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ ถือว่าไม่ดังนะ แม้กระทั่งรอบการทำงานสูงสุด มันก็ดังไหมมันก็มีนะครับ แต่มันไม่ได้ถึงขั้นน่ารำคาญ เพราะว่าเสียงเนี่ยไม่ใช่เสียงแหลม แต่เป็นโทนที่ค่อนข้างทุ้มนะครับ การคุมทิศทางลมก็แน่นอนนะครับ ว่าด้วยความที่มันมีใบออกมาแบบนี้ ก็จะทำให้มันเป่าตรงๆ และแรงอัดผ่านหม้อน้ำดี เรามาดูซอฟต์แวร์ของ Ryujin ทู บ้างนะครับ อันนี้ตัว สองสี่ศูนย์ สามหกศูนย์ ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคอมมันไม่รู้หรอกฮะว่าหม้อน้ำมันมีอยู่กี่ตอนนะครับ มันรู้แค่ตัวจอ controller เนี่ยมันเป็น Ryujin ทู นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างจะเหมือนกันนะครับ หลักๆแล้วเราก็มาเลือกที่ device นะครับ แล้วก็ไปที่อุปกรณ์ของเราก็คือ Ryujin ทู ตัวนี้นะครับ การปรับตั้งเนี่ยปรับอะไรได้บ้างนะครับ อันแรกเลยหน้า Display นะครับ คุณก็สามารถใช้แอนิเมชันของเขาที่มีมาให้ตรงนี้ตั้งโชว์นาฬิกา หรือว่าเปลี่ยน slide show ไปเรื่อยๆก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่ชอบนะครับ คุณก็สามารถอัปโหลดรูปตัวเองซึ่งเป็นไฟล์ GIF ลงไปก็ได้นะครับ ส่วนผมก็จะลองอัปโหลดรูปอะไรสักอย่างที่ผมไม่รู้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 เนี่ยมันคือรูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ่ะโอเค เราเซฟเสร็จนะครับ มันก็จะโหลดสักพักหนึ่ง พอมันโหลดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ไปกด apply ทีนี้เราก็จะเห็นว่าบริเวณหน้าจอของตัว Water Block เนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นรูปอะไรที่เราไม่รู้แล้วนะครับตรงนี้ แต่ถ้าเราอยากจะให้เป็นแนวตั้ง เราก็สามารถเปลี่ยนแนวนี้ได้เลยนะครับ แล้วกด apply เข้าไปเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูที่ผมชอบนะ เพราะว่ามันครีเอทีฟได้เยอะมากครับ คุณสามารถอัพรูปไฟล์ GIF ได้สูงสุดที่ ห้าร้อย เฟรม และขนาดสูงสุดที่ สิบหก เมกเลยนะครับ ก็จัดว่าจัดเต็มได้พอสมควร ถ้าโชว์อะไรเข้าไปบนหน้าจอที่คุณต้องการจะ custom นะครับ ต่อมานะฮะก็จะเห็นว่ามีโหมด Hardware Monitor นะครับ อันนี้มีประโยชน์มากนะครับ ก็คือคุณสามารถปรับตั้งได้แบบโชว์ทีเดียวพร้อมกัน สี่ อย่างเลยว่าจะให้แสดงสถานะอะไรของตัวเครื่องบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นพวกอุณหภูมิ voltage แล้วก็ รอบพัดลมความเร็ว ซี พี ยู อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะปรับธีมเปลี่ยนสี background อะไรก็ได้นะครับ นี่ผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ ก็อย่างที่เห็นว่ามันก็จะได้ vibes แบบดู blue screen สักหน่อย แต่ก็ดูสวยงามดีนะครับ เอาเป็นว่าคุณสามารถปรับแต่งยังไงก็ได้ตามที่คุณต้องการเลยอ่ะชอบแบบไหนก็ทำไปนะครับ อันนี้เป็นเมนูที่มีประโยชน์มากนะฮะ ปรับเป็นแนวตั้งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และก็จะมีในส่วนของ Custom Banner นะครับ อันนี้ก็จะเป็น wallpaper ที่คุณสามารถ ใส่เข้าไปเองได้นะครับ แล้วก็ใส่ text Hello World อะไรเข้าไปก็ได้นะครับ แบบนี้เลยฮะ ก็ผ่านตัวจอไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการควบคุมพัดลมของเขากันต่อนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าละเอียดมากนะครับ เขาจะมีโหมดเงียบ โอ้โห ห้องเงียบลงไปเยอะเลยนะครับ โหมด Standard โหมด Turbo แล้วก็โหมด Full Speed ก็คือเร็วที่สุดนะครับ สามารถปรับแยกได้นะครับ ว่าคุณจะให้กราฟเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ถ้าอุณหภูมิ ซี พี ยู อยู่ที่เท่าไหร่ จะให้พัดลมของตัว Water Block เนี่ยหมุนที่เท่าไหร่นะครับ ให้รอบการทำงานของปั๊มหมุนที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะให้ตัว เอ ไอ โอ Fan Controller เนี่ยสั่งรอบพัดลมไปที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งคุณสามารถปรับได้ละเอียดตามที่คุณเห็นตรงนี้เลยนะครับ มันจะบอกมาเลยนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยรอบจะหมุนอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ หรือว่าคุณอยากจะให้มัน fix รอบการทำงานแบบระดับเดียวตลอดทุกการใช้งานก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมว่า Smart Mode ค่า default ของเขาเนี่ยปรับ reset ไว้มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเหมาะสมแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจูนกราฟมาดีนะครับ ยิ่งใช้เมนบอร์ด ASUS ที่มันมีเทคโนโลยีการปรับตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยก็เป็นอะไรที่จัดว่าลงตัวเลยครับ ส่วนหน้าสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเฟิร์มแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดนะครับ คุณก็สามารถมาเช็คอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถอัพได้ทีเดียวทุกอุปกรณ์ที่มันอยู่ใน Armoury Crate ตรงนี้ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องการทดสอบกันเลยนะครับ หลังจากดูตัวหน้าตาไปแล้วนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า ซี พี ยู ที่ผมใช้เนี่ยเป็น Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ ศูนย์ เค นะครับ ซึ่งเป็น ซี พี ยู ตัวที่ร้อนมหาโหดเหมือนกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้ undervolt นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะร้อนอย่างนั้นนั่นแหละครับ บางคนมีวิธีในการแก้เรื่องความร้อนของ หนึ่งสองเก้าศูนย์ เค ด้วยการไปลด voltage หรือว่า V-core ลงมานะครับ แต่ว่าผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจนะครับ ผมก็จะให้มันค่า default ไปนั่นแหละ ในเมื่อชุดน้ำสามตอนเนี่ยมันก็ต้องไหวสิฮะ เพราะว่า สาม ตอนมันก็เป็นอะไรที่มาตรฐานสูงที่สุดของตลาด mainstream ในช่วงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ช่วง idle นะครับ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ สามสิบ องศานิดๆนะครับ สามสิบสอง นะครับ เพราะว่าห้องเราเปิดแอร์ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ถึงแม้จะเปิดแอร์เท่าไหร่ช่วงนี้ไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์แทบไม่ได้ตัดเลยนะครับ ข้างนอกเนี่ยบอกกันเลยว่าผมกำลังซ้อมตกนรกอยู่นะครับ เปิดประตูนี่ลมร้อนตีใส่หน้าเข้ามาเลย ช่วงนี้ก็เลยจะทำให้อุณหภูมิในการ test heat sink หรือว่าชุดน้ำเนี่ยมันดูสูงสักหน่อยนะครับ และในช่วง full load เนี่ยขึ้นไปประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ถามว่าร้อนไหม มันก็ไม่ร้อนนะครับ เพราะดูจากค่า clock แล้วเนี่ยแทบจะทุก core ของมันก็ยังวิ่งที่ประมาณ สี่จุดเก้า อยู่นะครับ นั่นแปลว่ามันสามารถวิ่ง Turbo Frequency ได้นะครับ ในขณะที่ เจ็ดสิบ กว่าๆนี้มันอาจจะดูร้อนแต่ก็ไม่สำคัญตราบใดที่ไม่มี Thermal Throttle และยังวิ่ง Turbo Frequency ได้เนี่ยก็ไหวนะครับไอซิงค์ชุดน้ำของ Asetek สาม ตอนเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับในช่วงตอนประมาณปลายปีที่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าช่วงต้นต้นปีที่อากาศมันยังเย็นอยู่ครับช่วงนั้นนะครับเราได้เห็นอุณหภูมิประมาณ หกสิบ กว่าๆองศาเซลเซียสเกือบเกือบเจ็ดสิบนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก อะไรนี้ก็อาจจะไม่แปลกเพราะว่าช่วงนี้มันร้อนตกนรกมากกว่าตอนนั้นเยอะนะครับจึงถือว่ามันร้อนกว่าแต่ก็ยังเอาอยู่ละกัน สรุปเลยนะครับสำหรับ ROG Ryujin ทู สามหกศูนย์ นะครับมันน่าซื้อไหมนะครับอย่างแรกถามตัวเองก่อนนะครับว่าถ้าคุณเปิดกระเป๋ามาแล้วคุณเจอแบงค์พันสิบกว่าใบเนี่ยคุณก็อาจจะซื้อได้นะครับเพราะตัวนี้เป็นชุดน้ำปิดที่ราคาไม่เบานะครับหมื่นกว่าบาทนะครับอันนี้สามารถไปชุดน้ำเปิด custom ก็ได้นะครับแต่คุณก็อาจจะไม่ได้จอแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ความอลังการของพัดลมที่เป็นยี่ห้อ high-end แบบนี้นะครับถ้าหมื่นกว่าบาทคุณไปชุดน้ำเปิดก็อาจจะไม่ได้อะไรที่อลังการมากนะครับก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าจะเอาชุดน้ำปิด high-end หรือว่าเอาชุดน้ำเปิดระดับกลางๆหรือระดับต้นๆอะไรอย่างนั้นก็แล้วแต่คุณจะคิดเอานะครับแต่ถามว่าซื้อตัวนี้หรือว่าซื้อตัว สองสี่ศูนย์ นะครับถามตัวเองนะครับถ้าคุณใช้ หนึ่งสองเก้าศูนย์ เค และจะไม่ยอม undervolt เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ตัว สามหกศูนย์ นะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้ หนึ่งสองเก้าศูนย์ เค แบบผมหรือว่าถ้าคุณใช้แล้วยอม undervolt เนี่ย สองสี่ศูนย์ มันก็พอนะครับเพราะแต่ละอย่างเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันหมดนะครับพัดลมมันก็ยี่ห้อเดียวกันโครงสร้างหน้าจอต่างๆก็เหมือนกันแม้กระทั่งในซอฟต์แวร์มันยังไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นตัว สองสี่ศูนย์ หรือเป็นตัว สามหกศูนย์ นะครับหลักๆแล้วก็ขึ้นอยู่ขนาดหม้อน้ำเท่านั้นที่แตกต่างกันก็ลองไปดูนะครับว่าคุณใช้ ซี พี ยู ตัวไหนหรือว่าถ้าคุณใช้เคสที่มันใส่สามตอนได้อยากจะใส่สามตอนให้มันเต็มๆเข้าไปไม่มีพื้นที่ว่างๆเนี่ยก็ดูตัว สามหกศูนย์ ก็ได้แต่ถ้าคิดว่าไม่ใช้เคสเล็กๆอะไรอย่างนี้ สองสี่ศูนย์ มันก็พอเหมือนกันครับ